สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากวางจะพาทุกคนมาเก็บมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งของป้ากวางตอนนี้ก็คือได้สามเดือนเต็มๆแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ป้ากวางจะเอาไปทำ potatismos นะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียก potatismos หรือว่ามันฝรั่งบดนะคะเพื่อนๆป้ากวางจะเอาสูตรมาแบ่งปันกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาถอนดูก่อนนะคะว่ามันฝรั่งสามเดือนของป้ากวางเนี่ยลูกเขาจะดกขนาดไหนนะคะ มาลุ้นเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ ถอนมันไม่ขึ้นจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เลยไม่ทันได้เห็นนะคะนะ แต่ว่าเราก็มาทำการขุดได้ค่ะ นี่จ้ะ ป้ากวางจะใช้เครื่องมือนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นหัวคักๆ มันฝรั่งของป้ากวาง เอ่อ กอนี่นะคะ แถวนี้ทั้งแถวเนี่ยค่ะ จะเป็นมันฝรั่งพันหัวสีแดงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ หัวเขาจะสีแดงนะคะ ลูกกำลังกินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราจะได้อีกไหมนะคะ นี่ <laughs> ต้องค่อยๆเขี่ยค่ะเพื่อนๆ ถึงจะเจอเพราะว่าป้ากวางไม่ได้ใช้จอบขุดเนาะค่ะ เพราะว่าป้ากวางจะเอาไปแค่สองกอนะคะ เอาไปพอกินนะคะเพื่อนๆ พอเดี๋ยวอยากกินเมื่อไรก็มาขุดเอาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเลาะดู ต้นมันใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มาก ขุดต่อขุดต่อ นี่ ทีละกอนะคะเนาะ นี่จ้ะ มันอยู่ตื้นๆเองเนาะค่ะนี่ เห็นหมดเลยนี่ ขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ คือเราถอนปุ๊บแล้วเรากินเลยนะ มันจะหวานค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่งน่ะ อยากกินเมื่อไรก็ค่อยมาเอาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยลูกนี่ เบ้อเร่อเลย อืม สีสวยเนาะค่ะเนาะ หัวแบบสีมันเหมือนหัวมันเทศเลยเนาะค่ะเนาะ มันเทศเมืองไทยนะคะ มันเทศป้ากวางก็มีนะคะ แต่ว่าป้ากวางยังไม่ได้ไปดูว่าเขาออกหัวอะไร นี่ โอ้ยหิน โอ้ยอยู่อยู่ตื้นๆเองค่ะเพื่อนๆหมดแล้ว โกยขึ้นมาหมดแล้วค่ะ อืม หมดแล้ว นี่ก้อนหนึ่งค่ะได้ทำนี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกก้อนหนึ่งนะคะ อืมนี่ก้อนนี้ กวางถอนนะคะมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นนะคะ ต้องใช้จอบนะคะมันถึงจะเห็นอุโยอึบนี่ โกยโกยโกย อยู่ไหนอยู่ไหนอ้อลูกหน่อยๆก็มีจ้ะ นี่ มันฝรั่งนี่ สองเดือนขึ้นไปก็กินได้แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอันนี้คือมีแค่สามลูกอ่ะ โอ้ <laughs> มันกอมันไม่ใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะ ไม่มีหรอก เอาสองกอพอวันนี้ โอ้ หงึดเนาะ หมดแล้ว แต่ว่านี่ค่ะ ก็ได้เยอะอยู่เด้อค่ะนี่กินสองคนนะคะ เอาแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มันฝรั่งบดนะคะ นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งที่เราขุดมาเมื่อกี้นะคะต่อไปก็มาทำการปอกเปลือกเลยค่ะเพื่อนๆปอกแบบนี้เลยค่ะ เปลือกเขาจะบางมากเลยค่ะมันฝรั่งหัวสีชมพูนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็มาทำการ หั่นนะคะ หั่น ถ้ามันเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันก็จะซุกยากนะคะ เราก็มาทำการหั่นให้เขาเป็นชิ้นๆสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อลดระยะเวลาในการต้มเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกใหญ่ๆหน่อยก็หั่นครึ่ง หั่นครึ่งอย่างนี้นะคะนะ ถ้าลูกเล็กก็ใส่ไปเลยทั้งลูกค่ะ ต่อไปก็จะมาทำการใส่น้ำเปล่าใสสะอาดด้วยค่ะ ต้มจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการต้มไฟเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปสักน้อยนึงค่ะ เขาจะได้เปื่อยง่ายๆเนาะค่ะ เปิดเตาแก๊สนะคะ ให้มันเดือดไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีด้วยค่ะ ต้มไปเลย ตอนนี้ก็ได้ สิบห้า นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ ป้ากวางจะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม้จิ้มฟันจิ้มทะลุนะคะ แสดงว่าสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะไม่เอาต้มจนเละจนเปื่อยนะคะ เราจะเอาแค่ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปทะลุนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ต่อไปเราก็จะมาเทใส่ภาชนะที่กรองน้ำออกนะคะ เอาแต่ชิ้นของ มันฝรั่งล้วนๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการผสมกันนะคะ สำหรับการผสมก็จะมีเนยแข็งนะคะ เนยแข็ง ก็จะหั่นใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่เยอะหน่อยได้นะคะ เนยแข็งจะทำให้อร่อย หอมมันนะคะ ใส่ไปตอนที่มันฝรั่งกำลังร่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทำตอนที่มันฝรั่งร่อนๆออกมาจากเตาเลยค่ะ เพราะว่าเนยเขาจะได้ละลายนะคะ เขาโดนความร้อนจากมันฝรั่ง เขาจะละลายนะคะนะ ต่อไปป้ากวางก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือเนี่ยคือเราจะต้องการรสชาติของ ความเค็มๆก่อยๆปลาแล่มปลาแล่มนะคะนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือ นมจืดนะคะ แต่ว่าเป็นนมจืดอุ่นนะคะเพื่อนๆ ป้ากวางจะใส่ประมาณ หนึ่งถ้วยเนี่ยแหละค่ะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ นมเนี่ยจะทำให้เขาอะ ฟูมันฝรั่งหอม มันฝรั่งฟูนะคะ แต่ว่าจะไม่ใส่ทีเดียวเลยนะคะ นมเราจะค่อยๆใส่นะคะ นี่ก็จะได้ส่วนผสมแล้วนะคะ ตอนนี้ ต่อไปเราจะทำการ บดมันฝรั่งนะคะ ซึ่งการบดเนี่ยจะมีหลายวิธี บางคนจะใช้เป็นเครื่องบดมันฝรั่งก็ได้นะคะ บางคนจะใช้แบบ ใส่ตะแกรง เอามันฝรั่งใส่ตะแกรง แล้วก็เอาช้อนบี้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 ให้มันฝรั่งเขาค่อยๆลงมานะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ป้ากวางอ่ะจะใช้แบบที่เป็นเล็กทุบแบบนี้นะคะ เล็กทุบมันฝรั่งนะคะ ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะหาอุปกรณ์ชนิดไหนได้นะคะ เพราะว่าเราทำกินที่เองเองที่บ้านง่ายๆนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยจ้านี่นะ ก็ทำการทุบไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ทุบให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ รีบทุบนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังก็ยังแบบร้อนๆอยู่นะคะ ก็คือ พวกเนยพวกนมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ เข้ากันได้ง่ายนะคะ เนยจะละลายง่ายนะคะ ทุบไป รสชาติของมันฝรั่งบดเนี่ย รสชาติเขาจะหอมมันนะคะ แล้วก็จะกร่อยๆ เค็มๆกร่อยๆประมาณนั้นค่ะ ซึ่งเวลาที่เรากินเนี่ย เราจะกินกับพวก บาร์บีคิวนะคะ พวกเนื้อย่างต่างๆ หรือว่าพวก สเต็กอะค่ะ ที่อาหารฝรั่งเขาจะนำมาเสิร์ฟคู่กันนะนะคะนะ ทุบไปเลยค่ะ บดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้มันฝรั่งที่บดละเอียดนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็จะใส่นี่เลยนะคะ เป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวเราจะใส่เพื่อความหอมแล้วก็ เพิ่มสีสันนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ฝอยๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะใส่ พริกไทยดำ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำการ ทุบอีกทีนึงให้เขาเข้ากันนะคะ หอมมากเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม ขอ ขอพริกไทยดำสักนิดนึง เรียบร้อยค่ะ